ให้กำลังใจเขาหน่อยนะ ถ้าชอบคลิปเขาจริงอย่ากดข้ามโฆษณา 30 วิเข้านะจุ๊บจุ๊บผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 61 คุณท่านคะ ดิฉันมาเยี่ยมแล้วค่ะ โอ้ ชิงโจมาแล้วเหรอจ๊ะ ก็ว่าวันนี้ดอกไม้บาน ต้องมีเรื่องดีๆแน่ๆ ที่แท้ชิงโจก็มาหาเหรอเนี่ย วันนี้แต่งตัวสวยนะจ๊ะ ไปไหนมาเหรอ เออคุณหญิงพาหนูไป งานเลี้ยงบ้านหลี่ค่ะ แต่เขาไม่ค่อยสบายเลยกลับก่อน หนูเลยออกตามมาค่ะ คิดถึงคุณท่านเลยแวะมาเยี่ยมค่ะ เด็กดีจริงๆ มานั่งนี่เร็วสิ ขอบคุณค่ะ คุณย่าครับ ผมมาเยี่ยมคุณย่าครับ เฮ้ ทำไมถึงซวยแบบนี้เนี่ย เจอเขาอีกแล้ว เฟยเอ๋อ ทำไมรีบกลับมาล่ะ ช่วงนี้ปีใหม่ต้องอยู่สถานีไม่ใช่เหรอ พอดีผมทำธุระเสร็จแล้วนะครับคุณย่า คิดถึงคุณย่าพอดีผ่านร้านเค้กที่คุณย่าชอบกิน ก็เลยซื้อมาฝากนะครับ เด็กดีจริงๆ ชิงโจ เดี๋ยวฉันจะให้คนใช้ไปตัดเค้ก มากินเค้กด้วยกันสิ ไปงานเลี้ยงต้องกินข้าวไม่อิ่มแน่ เออ ค่ะ ก็หิวนิดหน่อยเหมือนกันขอบคุณค่ะ ไปตัดเค้กมาสิ ฉันจะเอามาให้ชิงโจ เจ้าค่ะ ห้องครัว <laughs> เหมือนแมวจริงๆ ชอบเค้กงั้นเหรอ ชิงโจ เออค่ะ ดูเหมือนครั้งที่แล้วฉันจะทำเธอตกใจสินะ ตอนนี้เธอคงกลัวฉันมาก งั้นวันนี้กลับก่อนแล้วกัน ค่อยเล่นสนุกวันหลัง งั้นวันนี้ผมกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวจะแวะมาเยี่ยมใหม่ กลับไปก่อนเถอะ ฟ้าเริ่มมืดแล้วพรุ่งนี้ค่อยมา เออ จริงสิ คืนนี้ก็ค้างที่นี่เลยแล้วกัน เพราะว่ามันดึกแล้วฉันไม่ไว้ใจให้เธอกลับคนเดียว ขอบคุณค่ะ งั้นหนูขอโทรบอกที่บ้านก่อนนะคะ ไปสิ เออ บ้านกู้ใช่ไหมคะ นี่ชิงโจนะผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่ 62 ชิงโจคะ นี่ฉันเหมียวเอ๋อนะ คุณท่านกลับมาครึ่งชั่วโมงแล้ว โมโหหนักมากเลยค่ะ <laughs> ครั้งนี้ฉินเจิ้งเจิ้งทำให้ลูกสาวเขา ทั้งสองคนหมดอนาคต ไอ้แก่นั่นจะไม่โมโหได้ไงเล่า โอเค ถ้ามีคนถามถึงว่าฉันอยู่ไหน บอกว่าฉันอยู่บ้านคุณหญิงนะ เขาให้ฉันค้างคืน ฉันจะกลับพรุ่งนี้จ้ะ โอเคค่ะ ครั้งนี้ กู้กวยจัง คงไม่ปล่อยฉินเจิ้งเจิ้งไปแน่ คฤหาสน์สือ ห้องอาหาร ขอบคุณสำหรับการดูแลนะคะ คุณท่านดีขึ้นมากแล้ว หนูขอกลับก่อนนะคะ ให้รถไปส่งนะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูกลับเอง ไม่ได้สิ อ้าว เฟยเอ๋อมาแล้วเหรอ จะให้ผู้มีพระคุณของคุณย่ากลับบ้านเองได้ยังไงกัน ฉันกำลังจะออกไปพอดี เดี๋ยวฉันไปส่งนะ นั่นสิ ให้เฟยเอ๋อไปส่งเถอะ ไม่รบกวนดีกว่าค่ะ จะให้ไอ้โรคจิตนี่ไปส่งได้ยังไงกัน ไม่รบกวนหรอก หรือว่าครั้งก่อนฉันดูแลเธอไม่ดี ไม่ใช่ค่ะ บนรถ อะไรกันเนี่ย เขาจะทำอะไรฉันหรือเปล่า ทำไม ฉันไม่กินเธอหรอกนะ จะว่าไปอยากคุยเรื่องว่าที่สามีของเธอไหม อ่ะ จริงสิ ต่อไปฉันต้องเป็นภรรยาเขา รู้ไว้ก็คงดี งั้นก็พูดมาสิคะ ซื่อมู่น่ะ เขาไม่ได้ไปเยอรมันหรอกนะ แต่ไปรักษาตัวต่างหาก เธอรู้ไหมเขาเป็นโรคอะไร ไปรักษาโรคงั้นเหรอ หรือว่าข่าวลือจะเป็นจริง ไม่รู้ค่ะ แล้วเขาเป็นโรคอะไรเหรอคะ เขาเป็นใบ้เมื่อ5 ปีก่อน ไปเที่ยวกับแฟน แล้วแฟนเขาเกิดอุบัติเหตุ ผู้หญิงคนนั้นกระจุย ตัวเละไปหมด ซื่อมู่ตกใจมาก หลังจากนั้นก็เลยเป็นใบ้ไปเลยล่ะ เป็นใครไม่รู้ และเป็นใบ้อีก หรือว่าจะเป็นเขากันนะผบ.ครับ นายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 63 ทำไม กลัวเหรอ เสียใจตอนนี้ยังทันนะ จะมาเป็นภรรยาฉันแทนไหมล่ะ จะบ้าเหรอ ฉันไม่กลัวหรอก ก็ดี แต่มีเรื่องหนึ่งที่ฉันสงสัย คนอย่างช่ายจิงชู ทำไมถึงตกลงเรื่องการแต่งงานนี้ ช่ายจิงชู นายเรียกแม่เลี้ยงนายแบบนี้ ท่านนายพลไม่ตีขานายเหรอ เขาแก่แล้ว ตีไม่ไหวหรอก อาจจะเป็นเพราะว่าฉันน่ารักก็ได้นะ <laughs> ตลกจริงๆเลยนะเธอน่ะ บ้านกู้ ถึงสักที ไม่ต้องอยู่กับไอ้โรคจิตนี่แล้ว ทำไมเธอยังไม่เข้าไปอีกล่ะ จะให้ฉันไปส่งมะ เมื่อวานหายไปทั้งคืน คนในบ้านอาจจะคิดว่าเธอไปค้ากับฉันก็ได้นะ นายพูดบ้าอะไรนะ หลบทำไม ยังไงเธอก็ต้องเป็นของฉันสักวันน่ะ ฝันไปเถอะไอ้โรคจิต ชิงโจ อย่าลืมนะ ฉันเคยสัมผัสเธอ จูบเธอ เธอเป็นของฉัน อย่าคิดว่าจะได้อยู่กับคนอื่นเลย โรคจิตจริงๆ บ้านกู ดาวหกแฉกแล้วก็ ฝีมือชิงจอนเหรอ ใครเขาก็รู้ ว่าดาวหกแฉกมันคืออะไร คุณคะ ชิงโจทำจริงๆนะคะ ไอเด็กนั่นมันหลบที่ไปที่บ้านสกุลสื่อใช่ไหม รีบไปจับมันมาถามสิคะ นี่นะ หุบปากซะ แค่นี้ยังขายหน้าไม่พอแล้วไง เชื่อฉันสิคะคุณ ชิงโจเป็นคนทำจริงๆนะคะ ชิงโจน่ะไม่เคยเจอซื่อจูมาก่อนด้วยซ้ำ จะรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง และจะเอาเงินจากที่ไหนมาทำฮะ นี่เป็นผลจากเธอชัดๆ ลูกเธอไม่ได้เข้าเรียนไม่พอ แต่ชิงโจก็ไม่ได้เข้าเรียนด้วย คุณท่าน เฮ้ยผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่64ห้องรับแขก กลับมาแล้วเหรอเจ้าคะ คุณพ่อล่ะ อยู่ห้องหนังสือเจ้าค่ะ คุณท่านโกรธมากเลยนะเจ้าคะ คุณหนูสามและคุณหนูสี่โดนไล่ออกจากโรงเรียน และการยื่นเข้าเรียนของคุณหนูชิงโจ ก็ถูกตีกลับมาด้วยเจ้าค่ะ โอเค อะ คุณคะ พ่อคะ คุณท่าน ยีเด็กนี่ เพราะแกแท้ๆยังมาขำอีก ยังมีหน้ากลับมาอีกนะหล่อนนะ ยีเด็กบ้าเป็นเพราะเธอทำให้ลูกฉันไม่ได้เรียนหนังสือต่อ เอ๊ะ คุณหมายความว่ายังไงกันคะ ของนั่นมันอยู่ในชุดน้องสาวนะคะ ของมันอยู่ที่เธอ เธอเอาไปใส่ในเสื้อเว่ยเว่ยใช่ไหม มันเป็นของที่พวกคุณให้ฉันเองนะคะ ฉันไม่รู้เรื่องนะ ไอเด็กเลว ฉันไม่น่ารับแกมาจากชนบทเลย ถ้าแม่ฉันไม่ตายเนี่ย ฉันก็ไม่มาจากชนบทหรอกนะคะ แก ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวนะคะ เธอทำขนาดนี้แล้ว แต่พวกมัน ทำให้เธอไม่ได้เรียนหนังสือ เธอจะยอมมันเหรอ ห้องซูซู ไม่หรอกค่ะ ฉันได้ไปเรียนแน่นอน ขอให้คุณช่วยอะไรฉันนิดหน่อย ก็พอค่ะ ว่ามาสิ ฉันอยากได้กล้องถ่ายรูป อันนึงค่ะ ยิ่งเร็วยิ่งดีนะคะ ไม่มีปัญหาได้วันนี้แน่นอน ขอบคุณมากนะคะ ว้าว น่ารักชะมัด อะเจ้านกน้อย มาเฝ้าฉันอ่านหนังสืองั้นเหรอ ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่65พี่คะ เดี๋ยวจะถึงเวลากินข้าวแล้ว อย่าลืมลงมาล่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ชายคนนี้ดีกับฉันจัง เพิ่งมาที่บ้านนี้เขาก็คุยกับฉัน ถึงแม้เขาจะดีแต่เขาก็เป็นลูกของฉินเจิ้งเจิ้ง ใครคะ เข้ามาได้ค่ะ เหมียวเอ๋อ คุณหญิงให้ฉันเอา ของหวานมาส่งค่ะ วางไว้บนโต๊ะได้เลยจ้ะ ค่ะ คุณหญิงให้เอากล้องถ่ายรูปมาให้ และมีฟิล์มอยู่ม้วนหนึ่งนะคะ โอเครีบไปเถอะ เดี๋ยวคนอื่นสงสัย งั้นฉันไปก่อนนะคะ เร็วดีจริง มีกล้องนี่ก็สำเร็จไปครึ่งหนึ่งนะ ร้านขายยา ส่วนร้านขายยา เหอ ฮินึกไม่ถึงว่า หนุ่มหล่อแบบนี้ยังมีประโยชน์อยู่นะเนี่ย แกลก มีคน อะ ดีนะที่ไม่โดนจับได้ วัตถุดิบยา มีรูปนี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้วว่า คุณหญิงซื่อจะไม่ช่วยฉัน ห้องอาหารบ้านกู้ คุณคะดูสิ พอเรื่องเรียนของพวกเด็กๆ คุณเลยเครียดไปหมดแล้ว คุณหญิงสอง ฉันเห็นแล้วใจไม่ดีเลยนะ ฉันว่าคุณไม่ต้องไปยุ่งกับใครเขาแล้ว ใครทำอะไรก็ให้มันรับผิดชอบไป เธอนี่ช่างอ่อนโยนจริงๆ คุณคะกำลังกินข้าวอยู่นะ นางตัวดีนี่ อย่าไปฟังมันนะคะ นี่เป็นลูกสาวของคุณนะ พวกเขาจะไม่ได้เรียนหนังสือ พวกเขาจะไม่มีอนาคตเอานะคะ พ่อคะ พวกเรายังอยากเรียนหนังสืออยู่นะ ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 66 พ่อคะ พ่อจะไม่ยอมให้พวกเราไม่ได้เรียนใช่ไหม พ่อจะส่งเราไปเรียนอังกฤษสินะ พ่อคะ พวกเราไม่เรียนไม่ได้นะคะ เฮ้ย หุบปากซะ ทุกอย่างมันก็เป็นเพราะพวกเธอนั่นแหละ ยังอยากจะไปเรียนที่ประเทศอังกฤษอีกเหรอ ฉันไม่เสียเงินไร้สาระแบบนั้นหรอกนะ <laughs> ชิงโจตามฉันมา ค่ะ คุณคะอย่าโมโหมากนะ ชิงโจ เรื่องเรียนหนังสือนะ ถ้าไปขอท่านนายพล มันจะง่ายนะ วันก่อนหนูไปเยี่ยมคุณหญิงมาค่ะ ท่านนายพลออกไปทำงาน ครึ่งเดือนกว่าจะกลับนะคะ งั้นก็คงไม่ทันแล้วสินะ คุณหญิงน่าจะอยู่บ้าน พรุ่งนี้เธอลองไปหาคุณหญิงดู แล้วขอให้ช่วยเรื่องน้องเรื่องการเรียนด้วย ดูเหมือนเขาจะหลอกใช้เรา ถ้าอย่างนั้นต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยนหน่อยละ หนูเคยถามแล้วค่ะ เขาบอกว่า ถ้านายพลไม่อยู่ เขาไม่กล้าตัดสินใจอะไร แล้วเขามีวิธีอะไรไหม เขาคิดให้เราแล้วค่ะ แต่เขาบอกว่าอยากได้ทองคำสองแท่ง หนูได้ไม่กล้าบอกพ่อนะคะ อะไรกัน สองแท่งเลยเหรอ แพงเกินไปใช่ไหมได้คะ หรือว่าเรื่องนี้จะช่างมันไป แพงเกินไปจริงๆ แต่จะให้แต่งงานเข้าบ้านสือก็ต้องเรียนหนังสือ ลูกสองคนนั้น จะเปล่าประโยชน์ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องให้แน่นอน เดี๋ยวฉันไปเอาก่อน ตู้เซฟอยู่นั่นเอง เงินที่เขาเอามาจากคุณตา ฉันจะเอากลับคืนมาให้หมด พรุ่งนี้เธอเอาไปให้คุณหญิงซะนะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจัดการให้ หาท่านนายพล ชงจื้อเสร็จหรือยังลูก เสร็จแล้วค่ะคุณแม่ ชักช้าจริง คุณนายครับ คุณหนูชิงโจมาขอพบครับ เรื่องชักจะเข้มข้นขึ้นทุกทีนะคะ อย่าลืมมาติดตามกันต่อนะคะ แต่เอ๊ะ เหมือนเย็นนี้จะมีเซอร์ไพรส์นะ อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ